เวลาเราอยากสร้างวิดีโอ เราต้องมีแนวคิดอะไรบ้าง เราต้องกำหนดอะไรบ้าง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้จะมาพูดแนวคิดวิธีการทำวิดีโอนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องรู้วัตถุประสงค์ของคลิปก่อน ทำไมต้องรู้วัตถุประสงค์ เอาง่ายๆนะครับ เพื่อกำหนดทิศทางของการสื่อสาร เช่น ยกตัวอย่างงานนี้นะครับ งานนี้ผมได้โจทย์มา เขาบอกว่าอยากให้ประเด็นแรกก็คืออยากให้ประชาชนตระหนักของการใช้ชีวิต New Normal ประเด็นที่สอง การใช้ชีวิตแบบ New Normal นะครับ เมื่อเรากำหนดวัตถุประสงค์แล้วนะครับ เราต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมาย ยกตัวอย่างทำไมผมต้องไปสัมภาษณ์ดรวิสุและเจ้าคณะจังหวัดนะครับ เพื่อกลุ่มเป้าหมายของเราเป็นประชาชน อยากให้สื่อหรือข้อมูลที่ต้องการจะสื่อเข้าถึงได้มากที่สุด เราจึงจำเป็นต้องเลือกหรือกำหนดคนที่กลุ่มเป้าหมายของเรานับถือและเชื่อถือนะครับ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยสำคัญมาก กลุ่มเป้าหมายคือใครอาชีพอะไร เพื่อสามารถทำสื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายได้ การใช้ภาษา การนำเสนอข้อมูลบางข้อมูลอาจจะต้องใช้คนที่เขาเชื่อถือ ทั้งหมดเนี่ยมันล้วนแต่เชื่อมโยงในเรื่องของการทำคลิปทั้งหมด เมื่อเรากำหนดวัตถุประสงค์กำหนดกลุ่มเป้าหมาย เทคนิคที่สามก็จะเป็นรูปแบบของการเล่าเรื่องนะครับ ส่วนการเล่าเรื่องผมจะแบ่งเป็นห้านะครับ ส่วนที่หนึ่งเปิดเรื่องนะครับ เป็นการอัปเดตสถานการณ์ในเรื่องของโรคระบาดโควิดนะครับ ส่วนที่สองเนี่ย จะเล่าในรูปแบบของผลกระทบจากโรคระบาด ทำไมต้องเล่าถึงผลกระทบของโรคระบาด เพื่อให้ประชาชนตระหนักรู้ จุดนี้ก็เป็นตอบโจทย์กับวัตถุประสงค์แรกของเรา ส่วนที่สามเนี่ยเมื่อมีผลกระทบนะครับ เราจำเป็นต้องรับมือในการใช้ชีวิตในรูปแบบ New Normal นำเสนอวัตถุประสงค์ที่สองของเราทำให้กลุ่มเป้าหมายของเราเริ่มรับรู้และเข้าสู่ส่วนที่สี่ในรูปแบบของวิธีการรับมือก็คือการใช้ชีวิตแบบ New Normal ส่วนสุดท้ายเป็นส่วนที่ห้าจะเป็นในรูปแบบการเน้นย้ำเป็นการสรุปอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ประชาชนตระหนักรู้และปฏิบัติตัวในการใช้ชีวิตในแบบ New Normal ครับ นี่เป็นสามเทคนิคใหญ่ๆนะครับในการทำคลิปวิดีโอนะครับ พอเราทำคลิปวิดีโอเสร็จเราต้องมาประเมินนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันตรงกับวัตถุประสงค์ของเราหรือไม่ หรือว่าขาดเนื้อหาไหนไปบ้างนะครับ ส่วนที่สองกลุ่มเป้าหมายของเราก็จำเป็นที่ต้องมาวิเคราะห์ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราชอบในการนำเสนอรูปแบบไหน ความสนใจของกลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยเป็นอย่างไร ส่วนสุดท้ายนะครับเพื่อให้เนื้อเรื่องหรือว่าวิดีโอของเราน่าสนใจ ก็จะเป็นในรูปแบบของเทคนิคการเล่าเรื่องของเรานำเสนอในเรื่องของปัญหาไว้ก่อน หรือว่านำเสนอ solution หรือว่าทางออกยังไง จบด้วยการสรุปรูปแบบไหนให้ประโยชน์อะไรคนที่เข้ามาดูว่ากลุ่มเป้าหมายที่เรามาดูเนี่ยเขาได้รับประโยชน์อะไรบ้าง หวังว่าอาจจะเป็นแนวทางในการทำคลิปของเรานะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สลามอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์